ดงบังพิกุลศึกษาคาร เด่นตระหง่านสถานถิ่นศึกษา เกียรติขจรมีความรู้
สวัสดีครับผม นายปริวัติโมคครัตน์ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านดงบังพิกุลศึกษาคาร รับหน้าที่การสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ไปจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สำหรับกระบวนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั้น เราจะเน้นเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และให้นักเรียนลงมือปฏิบัติมากกว่าการเรียนในทฤษฎี การสอนของเรานั้นจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะครับ เป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดการสร้างสรรค์ทางปัญญา หรือว่าทฤษฎีของ Constructivist นะครับ ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชา เพื่อช่วยให้ผู้เรียนนั้นนะครับ สามารถเชื่อมโยงความรู้ หรือสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นในตนเอง ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านสื่อหรือว่ากิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ที่มีครูผู้สอนเป็นผู้ที่แนะนำกระตุ้น หรือว่าอำนวยความสะดวกให้ผู้เรียนนั้นเกิดการเรียนรู้เกิดขึ้นนะครับ โดยกระบวนการคิดขั้นสูง กล่าวคือผู้เรียนมีการวิเคราะห์ สังเคราะห์ และการประเมินค่าจากสิ่งที่ได้รับจากกิจกรรมการเรียนรู้นะครับทำให้การเรียนรู้นั้นเป็นไปอย่างมีความหมาย และนำไปใช้ในสถานการณ์อื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ คราวนี้เรามาดูลักษณะของการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะครับ 1. เป็นการเรียนการสอนที่พัฒนาศักยภาพทางสมอง ได้แก่ การคิด การแก้ปัญหา และการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้นะครับ 2. เป็นการเรียนการสอนที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้สูงสุดนะครับ 3. ผู้เรียนนะครับสร้างองค์ความรู้และจัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ 4. ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนการสอน ทั้งในด้านการสร้างองค์ความรู้ การสร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน ร่วมมือกันมากกว่าการแข่งขันนะครับ 5. ผู้เรียนเรียนรู้ความรับผิดชอบร่วมกัน การมีวินัยในการทำงาน และการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับ 6. เป็นกระบวนการสร้างสถานการณ์ให้ผู้เรียนอ่าน พูด ฟัง คิดอย่างลุ่มลึก ผู้เรียนจะเป็นผู้จัดระบบการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ 7. เป็นกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นทักษะการคิดขั้นสูงนะครับ 8. เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนบูรณาการข้อมูลข่าวสาร หรือสารสนเทศและหลักการความคิดรวบยอดนะครับ 9. ผู้สอนจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้ปฏิบัติด้วยตนเองนะครับ
นะคะ เสร็จแล้วเราจะมาทดลองพร้อมกันว่าจะเป็นไปตามสมมติฐานของใครตั้งไว้
10. ความรู้เกิดจากประสบการณ์ การสร้างองค์ความรู้และการสรุปทบทวนของผู้เรียนนะครับคราวนี้เรามาดูบทบาทของอาจารย์ผู้สอนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทางของ Active Learning นะครับ
นะคะ อ่ะ ทีนี้จุด ธูปได้ค่ะ มาใครจะช่วยคุณครูดี
โดยมีรายละเอียดดังนี้ จัดให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางของการเรียนการสอน กิจกรรมต้องสะท้อนความต้องการในการพัฒนาผู้เรียน และเน้นการนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงของผู้เรียนนะครับ สร้างบรรยากาศของการมีส่วนร่วม และการเจรจาโต้ตอบ ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียน
ขวดลงไปวางลงไปค่ะ
มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้สอนและเพื่อนในชั้นเรียนนะครับ
เสร็จแล้วเราก็
2.
รออีกประมาณ
จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เป็นพลวัต
5 นาที สังเกตผลการทดลองดูนะคะโฟมเพื่อที่จะทำเป็นอนุภาค
ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรม รวมทั้งกระตุ้นให้ผู้เรียนนั้นนะครับประสบความสำเร็จในการเรียนรู้นะครับ
แล้วก็กรอกลงขวดค่ะ
3. จัดสภาพการเรียนรู้แบบร่วมมือ ส่งเสริมให้เกิดการร่วมมือในกลุ่มผู้เรียน 4. จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ท้าทาย และมีโอกาสให้ผู้เรียนได้รับวิธีการสอนที่หลากหลายนะครับ 5. วางแผนเกี่ยวกับเวลาในการจัดการเรียนการสอนอย่างชัดเจน ทั้งในส่วนของเนื้อหาและกิจกรรมนะครับ 6. ครูผู้สอนต้องใจกว้าง ยอมรับในความสามารถในการแสดงออก และความคิดของผู้เรียนนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างเทคนิคการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะครับ 1. การเรียนรู้แบบแลกเปลี่ยนความคิด หรือว่า Think Pair Share นะครับ 2. การเรียนรู้แบบร่วมมือ Collaborative
มีความพยายามมากเห็นไหม
Learning Group 3. การเรียนรู้แบบทบทวนโดยผู้เรียน Student Led Review Session 4.
แยกทรายออกจากเกลือทีละเม็ดนะคะพยายามมาก
การเรียนรู้แบบใช้เกมนะครับ
สู้ชีวิตมาก
5. การเรียนรู้แบบวิเคราะห์วิดีโอ
ใส่น้ำแข็งลงไปให้เต็มเสร็จแล้ว รออีก10 นาที
Analysis or Reaction to Video
10 นาทีเท่านั้นแล้วเราก็จะมาสังเกตผลการทดลองพร้อมกันอ่ะทุกคนไปนั่งที่ได้ค่ะไปแล้วลูก
6. การเรียนรู้แบบโต้วาทีนะครับ Student Debate 7.
นั่งที่ก่อนเดี๋ยว10 นาทีผ่านไปคุณครูจะเรียกมาที่เดิมอีก
การเรียนรู้แบบผู้เรียนสร้างแบบทดสอบ Student Generated Exam
แล้วเราค่อยมาสังเกตผลการทดลองไปพร้อมๆกัน
Question นะครับ 8. การเรียนรู้แบบกระบวนการวิจัย Mini Research
อดใจรอ ไว้ดีๆ
Proposal or Project นะครับ
อะไรจะออกมาจากแก้ว
9. การเรียนรู้แบบกรณีศึกษา Analyze Case Study นะครับ
สัปดาห์ที่แล้วนะคะเป็นการทดลองเกี่ยวกับเรื่อง
10. การเรียนรู้แบบการเขียนบันทึก Keeping Journal
การแยกของ
or Log นะครับ
แข็ง
11.
ออกจากของแข็ง
การเรียนรู้แบบการเขียนจดหมายข่าว
ส่วนในสัปดาห์นี้จะ
Write
เป็นการทดลองเรื่อง
and Product a Newsletter นะครับ
การแยกสารที่เป็นของเหลว
และสุดท้ายนะครับข้อ 12 การเรียนรู้แบบแผนผังความคิด
จากของแข็งนะคะ
หรือว่า Concept
โดยเราก็มีอุปกรณ์คือ 1ปูน
Mapping นะครับ
ขาวนะคะปูนขาวหรือถ้าใครไม่มีเราก็ใช้ปูนแดงแทนก็ได้นะคะ2แก้วน้ำเป็นพลาสติกก็ได้แก้วพลาสติกก็ได้นะคะหรือจะเป็นแก้วน้ำแบบคุณครูก็ได้ แก้วน้ำนี้เราใช้ทั้งหมด3ใบนะคะ ต่อไปอุปกรณ์ก็คือ น้ำ เปล่าน้ำสะอาดนะคะ อุปกรณ์อันต่อไปก็คือกรวยกรองกรวยกรอง
这一次我真的睡着了。
ชิ้นต่อไปก็คือ ตามการทดลองเนี่ยเขาจะใช้ผ้าขาวแต่วันนี้คุณครูจะใช้แมสนะคะแมส ที่เราใช้ กรองเชื้อไวรัสนะคะดักจับเชื้อไวรัสไม่ให้เข้าสู่ร่างกายของเราเนี่ยเรามาดูซิว่า มันจะสามารถใช้แทนผ้าขาวได้ไหมนะคะ ต่อไปกระดาษกรองนะคะกระดาษกรอง ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่า ปูนขาว มีสถานะเป็นอะไรนะคะปูนขาว ครูวางแก้วที่1ทิ้งไว้10 นาที ต่อไปเราจะมาทำการทดลองแก้วที่2นะคะโดยใช้แมสในที่นี้ เป็นแมสที่เขาใช้ป้องกันไวรัสโควิด -19 นะคะ มันจะมี2หน้าหน้าที่เป็นสีเข้มและหน้าที่เป็นสีอ่อน เวลาเราใส่แมสเราหันข้างไหนออกคะสีเข้มหรือสีอ่อนลูก สีเข้มหรือสีอ่อน ยังเอาใส่แมสเอาทางไหนออกลูก เอาสีเข้มออกเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาสีเข้ม ขึ้นด้านบนและสีอ่อนลงด้านล่าง แล้วก็วางไว้ในกรวยกรองแบบนี้
เป็นภรรยา
ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่งวิ่งเล่นอยู่ในป่าอย่างสบายใจ มันชอบดูถูกสัตว์ตัวอื่นว่าเชื่องช้าไม่คล่องแคล่วว่องไวเหมือนกับตัวมัน วันหนึ่ง กระต่ายเห็นเต่าคลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม กระต่ายจึงหัวเราะเยาะเย้ยว่า
มัวแต่คลานต้วมเตี้ยมอยู่แบบนี้ เมื่อไหร่จะถึงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
เต่ารู้สึกไม่พอใจที่กระต่าย
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการจัดการเรียนรู้แบบเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หวังว่าทุกๆท่านที่รับชมจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมทุกคนช่วยกดแชร์ กดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย